สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวิไลจะเสนอ อาหารแบบบ้านๆนะคะ ที่จะเป็น ทำแจ่ว ทำแจ่วพริกสดค่ะ พริกสดมาทำนะ เครื่องปรุงทั้งหมดก็คือ มีพริก มีหอม มีกระเทียม มีมะเขือเทศนะคะ ไป อบให้สุก แล้วก็ เอามาตำรวมกันเลยนะคะ ตำเสร็จก็ ใส่น้ำปลาปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ใครอยากใส่น้ำปลาร้าต้มก็ใส่ได้นะคะ แต่ยายวันนี้ยายจะใส่น้ำปลาอย่างเดียว อันนี้เราไม่มีผงชูรสนะคะ เรากินแบบปลอดสารพิษ ทีนี้เราก็เอาผักไปนึ่ง มากินกับแจ่วนี้ ไปนึ่ง มีผักหลายอย่างนะคะ นี่เราจะตำแบบให้ละเอียดหรือจะเอาแบบพอ เป็นเม็ดพริกอยู่ก็ได้ แล้วแต่เราจะชอบนะคะ ก็คือตำแจ่วบ้านๆเราธรรมดานี่แหละ ทำแบบโบราณโบราณ แบบพ่อแม่พาทำให้กิน ห้าสิบหกสิบปีมาแล้ว มันก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ตำเสร็จแล้วนะ จะได้ที่แล้ว พอเราเตรียมทุกอย่างให้ครบหมด ใครอยากทำก็ไม่หวงนะ อร่อย กินกับมื้อเที่ยงพอดีเลย เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ อันนี้ตำเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็จะมาปรุง คือเราไม่ให้ละเอียดมาก เพราะเราอยากเคี้ยวพวกสมุนไพรด้วยนะคะ นี่เสร็จแล้ว ตำแบบไม่ต้องชิมนะเนี่ย นี่เสร็จแล้ว ใส่น้ำปลา เติมน้ำปลาเข้าไป น้อยหน่อย เดี๋ยวเค็ม แค่นี้ ใส่ถ้วยได้เลย ทีนี้จะไปหาชูรสหาอะไรมาใส่ เอาแบบบ้านๆเรา พริกยังเป็นเม็ดอยู่เลยก็มี ทำแบบง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวชิมหน่อย อืม อร่อยค่ะ ตักใส่ถ้วยได้เลย ถ้าใครชอบ รสนั่นหน่อยก็เติมน้ำตาน้ำปลา แต่นี่นัวแล้ว ง่ายแป๊บเดียว การจะทำให้สมุนไพรสุกเราจะไปทำแบบไหนก็ได้จะคั่วจะ ห่อด้วยกระดาษฟอยล์หรือจะ เอาไปอบในฝาอบก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็จัดใส่จาน ทานได้เลยนะคะอร่อยอร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวจะว่าไม่บอกค่ะ อร่อยได้เลยทีนี้เราก็จะหาข้าวมาหม่ำกันแล้ว